ผู้รับเหมาก่อสร้างเนี่ยเป็นหนึ่งในธุรกิจที่กรมสรรพากรเองมองว่าเป็นธุรกิจที่มีความเสี่ยงวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของภาษีนะครับเกี่ยวกับธุรกิจก่อสร้าง สำหรับธุรกิจรับเหมาก่อสร้างแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญเลยก็คือเมื่อเราเป็นผู้รับเหมาหรือบริษัทที่รับเหมาก่อสร้างเนี่ยเรื่องแรกก็เรื่องของสัญญาว่าจ้าง นะครับสัญญาว่าจ้างเนี่ยก็เป็นความเสี่ยงแล้วนะครับแม้แต่ตั้งแต่เริ่มทำสัญญาก็มีความเสี่ยงแล้วว่าคุณติดอากรสแตมป์ครบถ้วนไหมหลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของรายได้นะครับธุรกิจรับเหมาก่อสร้างเนี่ยถ้ามันมีรายได้เกินกว่า 1,800,000 บาทต่อปีเนี่ยนะครับซึ่งมันเกินอยู่แล้วโดยมากนะครับนะถ้าเราคิดว่ามันเป็นธุรกิจเนี่ยโดยมากเรารับเหมาบ้านหนึ่งหลังเนี่ยนะครับมันก็เกิน 1,800,000 บาทแล้วก็จะเข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม ซึ่งภาษีมูลค่าเพิ่มในธุรกิจรับเหมาก่อสร้างเนี่ยเป็นภาษีมูลค่าเพิ่มที่มีความเสี่ยงสูงมากสรรพากรเข้าตรวจเมื่อไหร่ก็มีความเสี่ยงเมื่อนั้นทันทีเชียว นะครับยิ่งผู้ประกอบการไม่มีความรู้นะครับหรือมีความรู้ผิดๆนะครับแล้วก็นักบัญชีหลายคนก็อาจจะทำเอกสารทำบัญชีเนี่ยเอาใจผู้ประกอบการ นะครับก็จะยิ่งมีความเสี่ยงมากขึ้นนะครับเราก็จะรู้ว่าความเสี่ยงนั้นเป็นอันตรายนะครับถ้าเป็นโทษก็โทษประหารชีวิตเนี่ยก็ต่อเมื่อสรรพากรเข้าตรวจแล้วนะครับวันนี้ถ้าคุณจะทำธุรกิจเนี่ยก็ควรจะมองในเรื่องความเสี่ยงเหล่านี้นะครับให้ครอบคลุมนะครับถ้าธุรกิจเนี่ยถ้าทำได้มีกำไรเนี่ยก็ควรจะมีกำไรแบบยั่งยืนนะครับไม่ใช่ว่ามีกำไร แต่มันไม่ใช่กำไรแท้จริงนะครับสรรพากรมาตรวจเมื่อไหร่กลายเป็นขาดทุนหรือว่ากลายเป็นถูกประเมินจนหมดตัว นะครับนั่นก็คือตัวที่2ที่มีความเสี่ยงนะครับก็คือภาษีมูลค่าเพิ่ม ภาษีตัวที่3ที่มีความเสี่ยงสำหรับธุรกิจรับเหมาก่อสร้างก็คือภาษีหักหน้าที่จ่าย นะครับภาษีหักหน้าที่จ่ายเนี่ยบางคนเนี่ยตั้งใจจะทำให้ถูกต้องเนี่ยแต่ก็ผิดอยู่เป็นประจำ เช่นมีธุรกิจรับเหมาก่อสร้างเนี่ยก็จะมีในเรื่องของการรับ เงินงวดแรก นะครับเขาเรียกว่าเงินรับล่วงหน้าก่อนเริ่มทำงานเนี่ยบางคนก็ยังไม่รู้ว่าจะต้องถูกหักหรือจะต้องออกแบบกับภาษียังไงดี นะครับบางคนก็คิดว่าเป็นเงินที่รับเป็นเงินประกันไว้ก่อน VAT ก็ไม่ออกหักหน้าที่จ่ายก็ไม่ยอมให้หักนะครับนี่ประเด็นเหล่านี้ก็เป็นความเสี่ยงเรื่องหักหน้าที่จ่าย ไม่ว่าจะมุมของผู้จ่ายเงินไม่ได้หักหรือ มุมเราที่ไม่ได้หักผู้รับเหมาช่วง นะครับหรือเขาไม่ยอมให้หักหรือรายจ่ายบางรายจ่ายเนี่ยไม่สามารถหาเอกสารได้คือต้องจ่าย นะครับมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นจริงแต่ไม่สามารถมีเอกสารประกอบเหล่านี้เป็นต้นนะครับในเรื่องของหักหน้าที่จ่าย ความเสี่ยงตัวที่4ซึ่งก็เสี่ยงทุกตัวเลยนะครับก็คือเรื่องของภาษีเงินได้นิติบุคคล นะครับโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยธุรกิจรับเหมาก่อสร้างเนี่ยควรจะมีกำไรสุทธิเนี่ย นะครับตั้งแต่5จนถึง 15% นะครับปัจจุบันถ้าสมัยก่อนเนี่ยทะลุไปถึง 30% เลย นะครับภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาสมัยก่อน40วงเล็บ7เนี่ยหักเหมา 70% เลยนะนั่นแสดงว่ากำไร ก็ประมาณ 30% แต่ทุกวันนี้ธุรกิจรับเหมาก่อสร้างก็มีการแข่งขันกันเยอะนะครับแล้วก็ต้นทุนที่สูงขึ้นกำไรเนี่ยถ้าใครบริหารได้สัก 20% ผมก็ว่าเก่งแล้วนะครับดังนั้นกำไรเนี่ยก็ต้องมานั่งเสียภาษีทีนี้หลายกิจการเนี่ยบางครั้งขาดทุนด้วย แต่ว่าไอ้รายการจ่ายเนี่ย มันมีไม่ครบหรือไม่สมบูรณ์จากกำไร 20% พอไปถูกประเมินภาษีกลายเป็นกำไร 4-50% เพราะต้นทุนที่เราเอามาบันทึกเนี่ยมันไม่สมบูรณ์มันไม่ครบถ้วน นะครับแม้จะเป็นรายจ่ายที่เกิดขึ้นจริงแต่เป็นรายจ่ายที่สรรพากรเนี่ยเขาบอกว่ายอมรับไม่ได้ นะครับใครก็สร้างเอกสารนี้เหล่านี้ขึ้นมาได้ฉะนั้นวิธีการป้องกันตัวเองของผู้ประกอบการ รับเหมาเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้างนะครับก็นี่ก็คือ4ความเสี่ยง นะครับและในกรณีที่เป็นธุรกิจรับเหมาเนี่ยถือเป็นงานบริการ ฉะนั้นณสิ้นปีก็ต้องคอยดูด้วยนะครับว่าเราอยู่ในเกณฑ์สิทธิ์ไหม นะครับว่าเกณฑ์สิทธิ์เหล่านี้เนี่ย นะครับกับการรับมือในเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มซึ่งใช้เกณฑ์เงินสดเนี่ยฉะนั้นณสิ้นปีเนี่ยเวลาปิดงบการเงินแล้วเนี่ยนะครับรายได้ภงด50กับรายได้ภพ30เนี่ยเมื่อรวมกันแล้วเนี่ยอาจจะมีข้อแตกต่างกัน ซึ่งโดยมากก็จะต้องแตกต่างกัน นะครับฉะนั้นเราเองนักบัญชีเองผู้ประกอบการเองนะครับหรือแม้แต่ผู้สอบเนี่ย นะครับก็จะตั้งพิสูจน์ในเรื่องข้อแตกต่าง นะครับให้เห็นเด่นชัดนะครับว่าเวลาเจ้าหน้าที่ประเมินเนี่ยมันแตกต่างกันเพราะตัวไหนนะครับทีนี้เราก็มาไล่เรียงกันนะครับว่าไอ้ความเสี่ยงทั้งหมดเนี่ยนะครับผู้รับเหมานะครับเจ้าของกิจการจะรับมือกันอย่างไรดีนะครับเราก็เริ่มต้นกันตั้งแต่เรื่องของทำสัญญาจ้างเลยทำสัญญาจ้างเนี่ยณวันทำสัญญาจ้างก็จะมีเขาเรียกว่าฝั่ง ผู้รับจ้างก็คือผู้รับเหมานั่นเองนะครับแล้วก็ผู้ว่าจ้างก็คือนิติบุคคลหรือบุคคลธรรมดาก็แล้วแต่นะครับที่จ้างเราไม่ว่าจะทำบ้าน ก่อสร้างรับก่อสร้างบ้านนะครับเทถนนนะครับผู้รับเหมาทั้งสิ้น นะครับหรือว่าทำอาคารพาณิชย์ทำคอนโดทั้งหมดเนี่ยนะครับเราก็จะเป็นเขาเรียกว่าผู้รับจ้างกับผู้ว่าจ้าง เรื่องแรกเลยก็คือสิ่งที่เกี่ยวข้องณวันที่ทำสัญญาเนี่ยก็จะมีเรื่องของอากรสแตมป์เข้ามาเกี่ยวข้องแล้ว นะครับก็คือพันละ1บาทอากรสแตมป์พันละ1บาทเนี่ยก็ต้องติดทันทีณวันที่มีการตกลงทำสัญญาจ้าง นะครับสัญญาจ้างในที่นี้ก็มีการลงลายมือชื่อระหว่างผู้ว่าจ้างและก็ผู้รับจ้าง นะครับวันไหนที่สองฝั่งลงลายมือพร้อมกันแล้วเนี่ยนะครับวันนั้นก็ถือว่าเป็นวันที่จะต้องติดอากรสแตมป์ นะครับสำหรับอากรสแตมป์แล้วเนี่ยนะสัญญาว่าจ้างนะครับมุ่งผลสำเร็จของงานนะครับอย่างนี้เนี่ยนะครับติดพันละบาท นะครับถ้า1ล้านก็เท่ากับว่าติด 1,000 บาทสำหรับ ผู้ที่ต้องติดอากรก็คือผู้ที่ได้รับเงินนั่นเองผู้ได้รับเงินในที่นี้ก็คือผู้รับจ้าง นะครับโดยมากแล้วเรื่องอากรสแตมป์เนี่ย จำง่ายๆนะครับฝั่งไหนได้รับเงินฝั่งนั้นจะเป็นคนติดอากรสแตมป์ส่วนอีกฝั่งหนึ่งติดแค่คู่สัญญาหรือคู่ฉบับเท่านั้นเองนะครับ5บาท นะทีนี้ถ้างานรับเหมาเราเนี่ยนะครับเกิน1ล้านบาทก็จะต้องติดอากรสแตมป์ที่เป็นตัวเงิน นะครับซึ่งก็ต้องไปซื้อที่สรรพากรเขตหรือสรรพากรพื้นที่ นะครับก็จะเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าอส5นะครับติดอส5นะครับแล้วก็ เซ็นสลักหลังแล้วก็เอาใบเนี้ยมาแนบกับสัญญาว่าจ้าง นะครับนะติดประทับกับสัญญาว่าจ้างก็พันละบาทนะครับถ้าเกิน1ล้านนี่คุณต้องไปซื้อติดอากรเป็นตัวเงิน นะครับทีนี้หลายคนก็สงสัยว่าอาจารย์แล้วติดอากรเป็นตัวเงินเนี่ย แล้วฝั่งคู่ฉบับล่ะ เอาอากรสแตมป์มาติด5บาทได้ไหมไม่ได้นะครับนะอันนี้ก็หลายคนก็พลาดกันอยู่นะครับว่าถ้าติดอากรสแตมป์แล้วเนี่ยเมื่อตัวสัญญาเนี่ยมาติดเป็นตัวเงินฉะนั้นคู่ฉบับก็จะต้องติดเป็นตัวเงินด้วยแม้5บาทเนี่ยคุณก็ต้องไปซื้ออส5มาติด นะครับนะจ่ายเป็นเงินสดนั่นก็คือด่านแรกเลยฉะนั้นหลายคนเนี่ยทำสัญญาว่าจ้างแต่ไม่ติดอากรสแตมป์ นะครับเมื่อไม่ติดอากรสแตมป์เวลาถูกประเมินเนี่ยบางทีไม่ทันระมัดระวังว่าเรื่องนี้ต้องติดอากรสแตมป์ด้วยสรรพากร มาประเมินขอนำดูเอกสารสัญญาว่าจ้างปรากฏว่าส่งสัญญาว่าจ้างไปให้เจ้าหน้าที่ ก็ชัดเลยว่าเราสารภาพด้วยตัวเราเองโดยที่เราไม่รู้ นะครับฉะนั้นเบื้องต้นเวลาเจ้าหน้าที่ตรวจเอกสาร นะครับหรือขอดูเอกสารรายจ่ายต่างๆเนี่ย นะครับเราก็จะต้องตรวจเอกสารเราให้เรียบร้อยก่อนที่จะเอาไปให้เจ้าหน้าที่ นะครับแล้วถ้ามันยังไม่เรียบร้อยก็ต้องมีการแก้ไขนะครับดูซิว่าช่องทางไหนที่จะพอแก้ไขได้บ้าง นะครับอันนี้เราก็คุยกันนะครับในการแก้ไขปัญหาเหล่านั้นนะว่าถ้าตอนนั้นยังไม่ติดตอนนี้จะแก้ไขยังไงดีเพราะว่าค่าปรับตั้ง6เท่าคุณติดอากรสแตมป์มูลค่าสัญญา1ล้านบาทเนี่ยเท่ากับอากรสแตมป์ 1,000 บาทแต่ถ้าเจ้าหน้าที่ประเมินเนี่ย เพราะว่าไม่เห็น นะสัญญาที่เอาไปให้ไม่ติดอากรเนี่ยคุณโดน6เท่ากลายเป็น 6,000 บาทเลยนะครับอันนี้ก็ต้องระวังนะครับหลายๆคนเนี่ยไม่เข้าใจผมเคยไปตรวจบริษัทใหญ่ที่อยู่เป็นบริษัทมหาชนเนี่ยนะครับปรากฏว่าไปดูสัญญา ต่างๆแล้วเนี่ยไม่ติดอากรเลย เรื่องนี้ก็แปลกเหมือนกันนะฉะนั้นแม้แต่บริษัทใหญ่ก็ยังพลาดฉะนั้นพวกเราเองก็ต้องระมัดระวังแล้วก็ดูให้ดีนะครับนักบัญชีเราเมื่อรับงานสำนักงานบัญชีเมื่อรับงานกับลูกค้าเรื่องเหล่านี้ก็ต้องขอดูสัญญานะครับเพราะบางครั้งเนี่ยเราเอามาแต่เรื่องของเอกสารรับเอกสารจ่ายสัญญาเราไม่ได้ดูไว้นะครับซึ่งในสัญญาก็จะบอกถึงงวดงาน ถึงเงินที่จะจ่ายงวดแรกถึงเงินประกันที่ต้องหักไว้นะครับโดยมากแล้วสัญญาว่าจ้างของผู้รับเหมานะครับผู้ว่าจ้างกับผู้รับจ้างเนี่ยก็จะมีรายละเอียดในนั้นนะครับรับมา10ล้านแบ่งเป็นกี่งวด เบิกงวดได้เนี่ยต้องทำไปถึงงานกี่เปอร์เซ็นต์ถึงจะเบิกได้ นะครับก่อนเริ่มงานจะมีการจ่ายเงินก้อนแรกให้ก่อน ก็มีนะครับฉะนั้นรายละเอียดเหล่านี้เราต้องเอามาดูนะครับในสัญญา นะครับเรื่องแรกก็ผ่านไปเรื่องทำสัญญาจ้าง นะครับการทำสัญญาจ้างบางครั้งเนี่ยผู้รับเหมาเนี่ยรับงานเล็กๆน้อยๆ นะครับทำเป็นใบเสนอราคาไปแล้วก็ รับงานมานะครับบางงานก็ 4-5 หมื่นนะครับบางงานก็100,000นะทำใบเสนอราคาไปเรียบร้อยลูกค้าตกลงรับทำงานให้เราก็ทำงานให้โดยไม่ได้เซ็นสัญญากัน นะครับกรณีนี้ก็อาจจะไม่ต้องติดอากรสแตมป์ก็ได้นะครับเพราะไม่มีการทำสัญญาระหว่างกันนะก็ควรดูให้ดีนะครับแต่ว่าบางสัญญาเนี่ยผมก็เคยเจอว่าบางสัญญาเนี่ยทำไปก่อน นะครับแล้วก็รอดูว่างบประมาณมาเมื่อไหร่ นะครับฉะนั้นณวันที่ทำสัญญาเนี่ยก็ คาดไม่ได้ว่ามูลค่าสัญญาทั้งหมดจะมีเท่าไหร่ นะครับถ้ากรณีนี้จะติดอากรสแตมป์กันยังไง นะครับกรณีนี้ก็จะต้องมีการประมาณนะครับว่าเราทำงานเนี้ยจนแล้วเสร็จเนี่ย นะประมาณเท่าไหร่แต่ก็ให้ประมาณตาม เขาเรียกว่าตามสิ่งที่คาดหวังว่ามันจะเป็นไปได้นะครับเช่นสัญญานี้ นะถ้าทำหมดเนี่ยประมาณสัก2 ล้าน แต่ว่า เขาบอกว่าไม่แน่นอนนะครับว่าจะมีเงินเมื่อไหร่แต่ว่าให้เริ่มทำก่อนเลยแล้วก็ไม่ได้เขียนสัญญานะครับหรือเขียนสัญญาแต่ไม่ระบุจำนวนเงินเนี่ยฉะนั้นเขาบอกว่าให้ผู้รับจ้างเนี่ยประมาณการว่าจะรับงานนี้ประมาณเท่าไหร่เช่นเรามูลค่างาน2 ล้านแต่เราคิดว่า 800,000 เนี่ยเขาจ้างเราแล้วถ้าเขามีเงินต่อเขาอาจจะจ้างถึง2 ล้านแต่มันไม่แน่นอนแต่ณวันทำงานและทำสัญญาเนี่ยให้คุณประมาณไว้สัก 800,000 แล้วติดอากรไว้ก่อน นะครับแล้วเมื่อทำงานไปจนถึง 800,000 ปรากฏว่างวดถัดมาเนี่ยเขาบอกว่าจ้างเพิ่มอีก 100,000 ณวันนั้นเราก็ติดอากรสแตมป์เพิ่มติดวันไหนก็ติดวันที่ได้รับเงินวันไหนที่ได้รับเงินเพิ่มอีก 100,000 จากสัญญาเดิม 800,000 ก็ติดไว้ นะครับแต่หลายคนประมาณการไว้เกิน นะครับก็ต้องระวังนะ มันมีสิทธิ์ขอคืนได้แต่ขอคืนได้ภายใน6 เดือนนับแต่ติดอากรนะครับเรื่องอากรสแตมป์เนี่ยก็เป็นเรื่องเล็กๆแต่ยุ่งยากอยู่เหมือนกันนะครับต้องทำความเข้าใจสำหรับธุรกิจก่อสร้างภาษีตัวที่2นะครับที่มีปัญหาบ่อยๆต้องระมัดระวังเลยนะครับก็คือเรื่องของรายจ่าย นะครับและ รายจ่ายหลายๆรายจ่ายเนี่ย ก็จะเป็นรายจ่าย ที่มีภาษีมูลค่าเพิ่มรายได้ก็เช่นเดียวกันนะครับรายได้ก็จะมีภาษีมูลค่าเพิ่ม นะแต่เราพูดถึงมุมรายจ่ายก่อน รายจ่ายเมื่อมีภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยแต่ธุรกิจรับเหมาก่อสร้างเนี่ยเป็นอันรู้กันนะครับว่าบางครั้งซื้ออิฐหินปูนทรายเนี่ย ได้แต่สิ่งของแต่ไม่มีภาษีซื้อตามมานะครับเพราะมีใบส่งของกับมีการรับเงินเท่านั้นเอง นะครับหลักฐานการจ่ายเงินก็ไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ฉะนั้น วิธีแก้ปัญหาเนี่ยก็คือถ้าไปซื้อจากร้านค้านะครับที่เขาไม่อยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม เวลาซื้อมาก็จะต้องเอาใบส่งของนะครับเอามือถือถ่ายรูปนะอิฐหินปูนทรายหน่อยว่าเราซื้อมากี่คิว นะครับและหลักฐานที่พิสูจน์รายจ่ายของเราก็คือว่าขอโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารเฮียขอโอนเงินเข้าบัญชีร้านวัสดุก่อสร้าง นะครับแต่ทุกวันนี้ก็จะมี ร้านที่มันเปิดแล้วก็ถูกต้องมี VAT ให้เราครบถ้วน ก็ดีขึ้นนะครับอย่างร้านไทยวัสดุก่อสร้างอะไรพวกนี้สามารถที่จะออกบิลได้แต่บางครั้งต้นทุนอาจจะสูงกว่าผู้รับเหมาหลายคนก็ยังไปซื้อร้านที่ไม่มี VAT ฉะนั้นเมื่อคุณซื้อมาสินค้าเหล่านี้นะครับที่มาก่อสร้างวัสดุก่อสร้างเหล่านี้ไม่มีภาษีมูลค่าเพิ่มมาเนี่ย แล้วเวลารับเงินแล้วมีภาษีมูลค่าเพิ่มเป็นภาษีขายเนี่ยก็รู้สึกว่าโอ้เสียดายจะต้องจ่ายเงินเยอะแยะ ก็มีการไปหาใบกำกับภาษีที่ไม่ถูกต้อง นะครับซึ่งเขาเรียกว่าใบกำกับภาษีปลอมเรื่องนี้อันตรายมากนะครับและในแวดวงก่อสร้างทุกวันนี้ ก็ยังมีอยู่ นะครับไม่ใช่ไม่มีนะก็ยังมีอยู่ นะครับผู้ประกอบการหลายคนก็รู้สึกว่าไอ้เงินที่รับภาษีขายสมมุติมูลค่าเรา10ล้านเนี่ย เวลาเราออกใบกำกับภาษีไปเนี่ยเราจะต้องเรียกเก็บภาษีมา 7% ด้วย10ล้านก็เท่ากับ 700,000 ฉะนั้นเวลาจะเอานำส่ง 700,000 เนี่ยรู้สึกเสียดายเหมือนเงินของตัวเองแล้วเพราะเข้ากระเป๋าเราไปแล้วฉะนั้นนักบัญชีนะครับหรือผู้ประกอบการต้องทำความเข้าใจกับนัก บัญชีต้องทำความเข้าใจกับผู้ประกอบการนะครับว่าเงินภาษีขายเหล่านั้นน่ะ ไม่ใช่เงินของผู้ประกอบการแต่เป็นเงินของสรรพากร นะเงินของหลวงเขาให้เราเก็บไว้ก่อน แล้วให้เขาให้เราหมุนนะครับตั้งเกือบเดือนหรือเดือนกว่าด้วยซ้ำไปกว่าจะจ่ายภาษีคืนฉะนั้นถ้าคุณจ่ายภาษีช้าหรือคุณเอาใบกำกับภาษีซื้อที่ไม่ถูกต้องมาหักเนี่ย โทษจะรุนแรงมากเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับฉะนั้นเรื่องใบกำกับภาษีเนี่ยนะครับสำหรับรายจ่ายในการซื้อวัสดุถ้ามีก็สามารถนำมาเครดิตภาษีซื้อได้แต่ถ้าไม่มี คุณก็ลงค่าวัสดุตามนั้น นะครับและหลักฐานพิสูจน์รายจ่ายก็คือใช้วิธีการโอนเงินและเก็บสำเนานะครับบันทึกไว้เป็นหลักฐานแนบเอกสารใบสำคัญจ่าย ทางที่ดีให้ถ่ายรูป นะครับวัสดุเหล่านั้นใบส่งของไว้ด้วยนะครับและแนบเข้าไว้เป็นชุดนะครับหลักฐานในการพิสูจน์เนี่ยเป็นหน้าที่ของ ผู้ประกอบการฉะนั้นทำไว้ให้ครบถ้วนดีกว่า นะครับไม่ใช่ว่ามีปัญหาแล้วมาตามหาเอกสารเนี่ยมันหายากนะครับถ้าทำกันตรงไปตรงมาเนี่ยไม่มีภาษีซื้อก็อย่านำมาใช้และถ้ามีภาษีซื้อจากร้านที่อยู่ในระบบก็สามารถนำมาใช้ได้ นะครับฉะนั้นปัญหาในเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มสำหรับธุรกิจก่อสร้างและผู้ประกอบการเนี่ยยังไม่เข้าใจนะครับก็คือเรื่องของการนำใบกำกับภาษีปลอมมาใช้ในธุรกิจก่อสร้างซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยหมดตัวกันมาเยอะแล้วจากภาษีนะครับหลายคนเนี่ยถึงขั้นกับเลิกกิจการฉะนั้นวันนี้อยากจะมาเตือนกันดังๆชัดๆนะครับว่าในเรื่องของใบกำกับภาษีที่ไม่ถูกต้องเนี่ยห้ามนำมาใช้ฉะนั้นผู้ประกอบการหลายคนยังเข้าใจว่าใบกำกับภาษีที่ปลอมเนี่ยก็คือใบกำกับภาษีที่ออกมาจากผู้ที่ ไม่ได้อยู่ในระบบไปซื้อมาเฉยๆนะครับนะสมมุติเราอยากจะได้ภาษีซื้อมาสัก 70,000 ก็ไปซื้อบิลมานะ1 ล้านบาท แล้วก็เอาภาษีซื้อมาใช้ 70,000 นะในท้องตลาดเนี่ยเขาขายกันเขาเรียกว่าร้อยละ 3.5 หรือร้อยละ 4นะผู้ประกอบการก็มักจะไปซื้อเพราะว่ามันประหยัดภาษีมูลค่าเพิ่มไปได้อีกตั้ง 30,000 กว่าบาทสมมติซื้อกันร้อยละ 3.5 คุณสามารถเอา1ล้านมาเป็นค่าใช้จ่ายและเอาภาษีซื้อ 70,000 เนี่ยไปหักภาษีขายได้ นะครับใบกำกับที่ไม่ถูกต้องเนี่ยฉะนั้นตรงนี้ต้องระมัดระวังฉะนั้นใบกำกับภาษีที่ไม่ถูกต้องเนี่ยผมเคยเจอผู้ประกอบการคุยกันแล้วก็ไม่เข้าใจในแวดวงนักธุรกิจเนี่ยเขาบอกว่า คุณจอมผมเนี่ย ไปได้ใบกำกับภาษีจากร้านค้าที่เขาขายให้บุคคลทั่วไปเนี่ยและปรากฏว่าบุคคลทั่วไปเนี่ยไม่ได้เอาใบกำกับภาษีเขาก็เลยเหลือไว้ให้กับผู้รับเหมา เขาก็บอกว่าแล้วอย่างนี้ผมจะผิดได้ยังไง นะเพราะว่าผมเนี่ยไปซื้อมาจากร้าน กอวัสดุ นะร้านกอวัสดุก็ออกใบกำกับภาษีถูกต้องตามสินค้าที่เขามีจริงแล้วกอวัสดุก็นำส่งภาษีขายด้วย แล้วผมก็เอามาใช้ภาษีซื้อ ถามว่ากรณีแบบนี้เป็นใบกำกับภาษีปลอมไหมก็ถือว่าเป็นใบกำกับภาษีปลอมนะครับ ถามว่าเจ้าหน้าที่จะพิสูจน์รู้ได้ยังไงรู้แน่นอน เขามีกระบวนการในการรู้นะครับหลายคนคิดว่าเอ๊ะมันก็ถูกต้องทุกอย่างต่อมานะครับเรื่องของใบกำกับภาษีปลอมเนี่ยก็คือ1ออกโดยไม่มีการซื้อขายจริง นะครับเช่นผู้ประกอบการในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มออกใบกำกับภาษีให้อย่างที่ผมยกตัวอย่างเมื่อกี้เนี่ย นะครับเพราะคนที่ซื้อเขาไม่เอานะก็เลยเหลือโฮสต็อกไว้แล้วก็มาตัดขายกับผู้รับเหมาร้อยละ 3.5 นะผู้รับเหมาก็เอามาใช้ เคลมภาษีซื้อและเคลมภาษีขายนะเอามาเครดิต ส่วนได้ค่าใช้จ่ายก้อนหนึ่งเอาไปลงค่าใช้จ่ายหักในเรื่องของนิติบุคคลเดี๋ยวเราจะคุยกัน อีกกรณีหนึ่งก็คือออกให้กับผู้ที่ไม่ใช่ผู้ซื้อแท้จริง นะครับก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ขายให้กับนายกแต่ว่าเขาไม่เอาใบกำกับภาษีก็เลยเอาใบกำกับภาษีมาให้กับห้างหุ้นส่วนจอจานเป็นต้นหรือใบกำกับภาษีเนี่ยออกให้จริงๆเลยนะครับคุณก็จ่ายเงินตามนั้นจริงแต่ว่าตัวสินค้าเนี่ยมันไม่ตรงกับสิ่งที่ซื้อเช่นเราไปซื้อทราย 100,000 บาท แต่ผู้ประกอบการเนี่ยออกใบกำกับภาษีเหล็กให้นะครับนี่ก็คิดว่าไม่ตรงกับสิ่งที่ได้นะครับก็ถือว่าเป็นใบกำกับภาษีปลอม โทษเหรอครับสำหรับผู้ซื้อเนี่ยเอาใบกำกับภาษีปลอมมาใช้เนี่ยเสียเบี้ยปรับ2เท่าสมมุติว่าเรานำใบกำกับภาษีที่ไม่ถูกต้องมานะมูลค่าสินค้า1ล้านบาทวัสดุ1ล้านบาทมีภาษีมูลค่าเพิ่ม 70,000 ผู้ประกอบการจะต้องรับภาระ 70,000 นี้ก่อน อันแรก ตัวที่2ก็คือเบี้ยปรับอีก2เท่า 140,000 รวมแล้วเป็น 210,000 แล้วนะ เนี่ยคือผู้ประกอบการต้องรับเหนื่อยมากนะอย่าทำย้ำอีกครั้งว่าอย่าทำคุณเสียไป 210,000 ยังไม่พอเวลาเมื่อกี้ที่ผมบอกอ่ะเขาในท้องตลาดเขาขายกัน 3.5 แสดงว่าคุณซื้อมา1ล้านเนี่ยคุณจ่ายไป 35,000 เมื่อกี้ 210,000 บวกอีก 35,000 เท่ากับ 245,000 เกือบ 250,000 แล้วนะ นะคุณรับงานมาแค่เท่าไหร่แล้วคุณต้องเสียค่าภาษีตั้ง 250,000 เนี่ยไม่เจ๊งก็เจ๊งอะนะครับนี่หลายคนที่ประสบปัญหานะครับหลายคนก็บอกว่าวัดดวงเอานะครับทุกวันนี้ผมแนะนำเลยนะไม่มีการวัดดวงนะครับสรรพากรใช้ระบบ Big Data มาตรวจในรอบบัญชีปี 63 เดี๋ยวก็จะรู้กัน นะครับอันนี้ก็คือไม่ได้พูดให้กลัวไม่ได้พูดให้กังวลนะแต่พูดให้เตรียมตัวแล้วก็วางแผนจัดทำในสิ่งที่ถูก แล้วก็ยังมีโทษอีกนะ สำหรับผู้ซื้อเนี่ยนะครับผู้ซื้อใบกำกับภาษีปลอมเนี่ยก็คือจำคุก3เดือนถึง7ปี แล้วก็ปรับฉบับละนะต่อ1ฉบับนะครับคุณใช้10ฉบับก็จำคุก70ปี นะหรือปรับเป็นเงิน 2,000 ถึง 200,000 บาทต่อฉบับนะครับฉะนั้นโทษเยอะมากนะครับอย่าไปใช้อย่างนั้นเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตอนนี้ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องภาษีนะหลีกเลี่ยงภาษีมากกว่า10ล้านหรือเป็นตัวเงินภาษีที่ไปขอคืนเนี่ยนะครับมากกว่า2ล้านเนี่ยคุณเข้าสู่กระบวนการ กฎหมายป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินนะครับหรือปปง. ซึ่งการยึดอายัดทรัพย์สินของบริษัทเนี่ยจะรวดเร็วมากรวดเร็วกว่าภาษีอีกยังไม่ต้องพิสูจน์ว่าคุณผิดหรือไม่ผิดเนี่ยถ้ามีข้อมูลให้เนี่ย นะครับเจ้าหน้าที่สามารถเข้าไปอายัดบริษัทหรืออายัดทรัพย์สินของเราได้ทันทีนะครับอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับ ต่อมาตัวที่3เนาะตัวที่3ก็คือเรื่องของภาษีหักหน้าที่จ่าย นะครับภาษีหักหน้าที่จ่ายเนี่ย นะครับกรณีที่เราไปรับงานเราก็จะต้องถูกผู้ว่าจ้างเนี่ยหักไว้ 3% ถ้าผู้ว่าจ้างเหล่านั้นเนี่ยมีหน้าที่ต้องหักเช่น ผู้ว่าจ้างนั้นเป็นนิติบุคคลหักหน้าที่จ่ายนั้นก็ถือเป็นภาษีถูกหักเราสามารถที่จะนำมาเครดิตภาษีได้ นะครับและผู้รับเหมาหลายรายเนี่ย ถ้าวางแผนภาษีดีๆเนี่ยภาษีถูกหักหน้าที่จ่ายเหล่านี้สามารถขอคืนได้ นะครับฉะนั้นใครที่ประกอบธุรกิจรับเหมาก่อสร้างเนี่ยวันนี้นะครับผมบอกเลยการวางแผนภาษีที่ดีที่สุดก็คือ จัดทำเอกสารที่ถูกต้องครบถ้วน นะเมื่อคุณถูกหัก 3% เนี่ยเงินนั้นเป็นเงินของคุณผมไปตรวจหลายบริษัทนะธุรกิจรับเหมาก่อสร้างเนี่ย นะครับบางคนมี100 ล้าน200 ล้าน300 ล้านมีภาษีถูกหักที่จ่ายเนี่ย นะครับบางที6 ล้าน7 ล้าน แล้วเสียภาษีสิ้นปีนิดเดียวมีปรากฏว่าถูกหักที่จ่ายเหลืออยู่แต่ไม่กล้าไปขอคืน นะครับนักบัญชีก็ไม่อยากให้เอาคืนเพราะถูกกลัวกังวลว่าเอกสารมันไม่เรียบร้อยผู้ประกอบการก็กังวล นะครับเงินที่ค้างอยู่ในภาษีถูกหักรายจ่าย 4-5 ล้านนั่นเป็นเงินเราเลยนะเป็นเงินสดเราเลยนะ เราจะเอามาใช้ก็ได้ นะครับแต่เมื่อคุณทำเอกสารไม่ถูกต้องไม่ครบถ้วนคุณก็ไม่กล้ามาใช้ นะครับแล้วก็ยังคอยพะวงกับเรื่องของการถูกเจ้าหน้าที่ประเมินอีก นะฉะนั้นวางแผนดีๆเนี่ยธุรกิจรับเหมาก่อสร้างทุกวันนี้ผมมั่นใจนะ ว่าคุณ จะได้ภาษีหักหน้าที่จ่ายคืน นะครับเพราะธุรกิจเนี่ยกำไรมันอยู่ประมาณสัก 5% ถึง 10% เนี่ย นะคุณ ไม่เสียภาษีหรอกนะหักแล้วเนี่ยเครดิตภาษีมาหักกบลบไปแล้วเนี่ยยังได้ภาษีคืนนะครับก็วางแผนภาษีให้ดีใช้ภาษีถูกหักหน้าที่จ่ายเนี่ยมี2มุมมุมแรกคือเราถูกเขาหักไว้กับมุมที่2ก็คือเราต้องหักกับบุคคลหรือนิติบุคคลที่มารับงานจากเรา นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้รับเหมาช่วงช่างต่างๆที่มารับงานนะครับสิ่งเหล่านี้เวลาจ่ายเนี่ยต้องระมัดระวังนะครับว่าจะต้องมีการหักหน้าที่จ่ายด้วย นะครับการตั้งแคมป์คนงานเป็นต้น นะครับนะบิลไฟฟ้าบิลประปา นะครับบางทีไปทำหน่วยงานก่อสร้าง นะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นชื่อบริษัทก็ต้องแก้ไข นะบันทึกต่อท้ายกับที่การไฟฟ้าหรือการประปาว่าจ่ายโดยบริษัทเราก็สามารถนำภาษีซื้อมาเครดิตได้ ทีนี้ในเรื่องของ หักหน้าที่จ่ายนะครับก็ระมัดระวังในเรื่องของการรับเหมาช่วงนะครับว่าเราจะต้องมีการหักด้วยผู้รับเหมาบางคนไม่ยอมให้หักจะทำยังไงดีจะแก้ปัญหายังไงต้องมานั่งคุยต้องวางแผนกัน นะครับว่าเราจะทำยังไงให้หักได้เพราะถ้าหักไม่ได้เนี่ย คุณลงเป็นรายจ่ายเวลาถูกตรวจสอบเนี่ย นะครับเจ้าหน้าที่ก็มาประเมิน ผู้ประกอบการอยู่ดี ถ้าหักไม่ได้จริงๆนะครับคุณก็ควรจะออกให้ซะแล้วก็ถือเป็นรายจ่ายนะครับก็ต้องวางแผนดีกว่าถูกประเมินย้อนหลังสำหรับภาษี ตัวสุดท้ายในธุรกิจรับเหมาก่อสร้างก็คือภาษีเงินได้นิติบุคคลนะครับภาษีเงินได้นิติบุคคลเนี่ยเพราะภาษีเงินได้นิติบุคคลเนี่ยเรารับกันเป็นเกณฑ์สิทธิ์เมื่อเป็นเกณฑ์สิทธิ์เนี่ยบางครั้งงานที่คาบเกี่ยวกันในช่วงสิ้นปีเนี่ย เราทำงานไปแล้ว 20% แต่เขาบอกว่างวดงานเนี่ยจะเบิกได้ก็ต่อเมื่อทำถึง 30% ฉะนั้นงานที่ลงไปแล้ว 20% เนี่ยคุณต้องรับรู้รายได้ 20% นั้นก่อนนะเช่นเรารับงานไว้1 ล้าน เขาบอกคุณจอมจะเบิกได้ก็ต่อเมื่องานทำไปถึง 30% แต่ตอนเนี้ยถึงวันที่31ธันวาเนี่ยผมทำงานไปแล้ว 20% ก็ควรจะมีรายได้ที่ 200,000 นะครับหลายคนก็ไม่ได้บันทึกไว้ว่าเป็นรายได้ทางนิติบุคคลเพราะรอรับเงินสดแล้วค่อยบันทึก นะครับซึ่งผิดทั้งมาตรฐานบัญชีและผิดทั้งเกณฑ์สรรพากรเพราะเราต้องบันทึกตามเกณฑ์คงค้างหรือเกณฑ์สิทธิ์ทางสรรพากรเนี่ยนะครับเกณฑ์คงค้างทางบัญชีฉะนั้นเราจะต้องรู้ก่อนนี่ไงสัญญามันถึงสำคัญเราต้องดูสัญญาว่าเขาจะจ่ายเมื่อไหร่ ฉะนั้นไอ้รายการซื้อวัสดุรายการจ่ายค่าแรงที่เราทำงานไปแล้วเนี่ย 20% เนี่ย เราก็ต้องบันทึกเป็นต้นทุนบันทึกเป็นรายจ่ายแล้วส่วนรายได้ 20% แม้ไม่ได้รับเงินเนี่ยเราก็จะต้องบันทึกรับรู้รายได้แล้วนะครับนี่คือเรื่องของภาษีนิติบุคคล นะครับซึ่งในทางนิติบุคคลเรารับรู้รายได้แต่พอทางภาษีมูลค่าเพิ่ม งานยังไม่ได้รับเงินเลย ภาษีมูลค่าเพิ่มถือว่างานบริการเนี่ยเกณฑ์รับรู้ tax หรือจุดความรับผิดเนี่ย tax point หรือจุดความรับผิดทางภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยเกิดเมื่อมีการรับชำระเงิน ฉะนั้นพอเดือนมกราเราทำงานถึง 30% เนี่ยเราไปเบิกงวดงานพอได้รับเงินเราถึงจะบันทึกรับรู้รายได้ ในปี 64 เนี่ย รายได้ที่ 300,000 ภาษีมูลค่าเพิ่ม แต่ปี 62 เนี่ยภาษีมูลค่าเพิ่มจะไม่รับรู้เลยนะแต่ภาษีนิติบุคคลรับรู้รายได้ที่ 200,000 ละ นะครับนี่คือข้อแตกต่างระหว่างภาษีมูลค่าเพิ่มและภาษีเงินได้นิติบุคคลฉะนั้นผู้ประกอบการนิติบุคคลเนี่ยเวลาอ่านงบเนี่ยก็ต้องเข้าใจนักบัญชีก็อธิบายให้ผู้ประกอบการฟังและเข้าใจ นะครับก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของผลแตกต่างของภาษีเงินได้นิติบุคคลและภาษีมูลค่าเพิ่มนี่ก็คือเรื่องของสิ่งที่ต้องระมัดระวังแล้วก็ การตรวจสอบผมว่าทำไมถึงสรรพากรมองว่าไอ้ภาษี ของธุรกิจรับเหมาก่อสร้างเนี่ยมันมีความเสี่ยงมากมายอย่างที่บอกนะครับไล่เรียงลงไปเลยก็คือ 1 เรื่องสัญญาอากรสแตมคุณติดไม่ครบถ้วนนี่ก็เป็นความเสี่ยง เรื่องที่2ก็คือธุรกิจรับเหมาก่อสร้างเนี่ยส่วนมากปัจจุบันอาจจะเปลี่ยนไปบ้างแล้วนะครับแต่ก็ยังมีส่วนมากบางส่วน ที่ใช้ใบกำกับภาษีปลอม นะครับหรือคำนวณภาษีไม่ถูกต้องนะครับนี่ก็เป็นความเสี่ยงมาก เกณฑ์ที่อยู่ในเกณฑ์เสี่ยงของสรรพากรนะครับ ภาษีหักหน้าที่จ่ายก็เช่นเดียวกันนะครับ จ่ายเงินโดยไม่ได้มีการหักหน้าที่จ่ายนี่ก็อยู่ในเกณฑ์ความเสี่ยงเพราะว่าคนที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจรับเหมาบางทีก็เป็นคนงานบ้าง นะไม่ยอมให้หักช่างที่มีความสามารถบอกถ้าหักเขาก็ไม่ทำให้ นะครับผู้ประกอบการก็ไม่กล้าหัก จะไม่กล้าหักก็จะเป็นความเสี่ยงแล้วแหละถ้าไม่กล้าหักเราก็ต้องบวกเพิ่มเข้าไปและตัวสุดท้ายที่สรรพากรมองว่าเป็นความเสี่ยงก็คือ ผลแตกต่าง นะครับระหว่างภาษีเงินได้นิติบุคคลและภาษีมูลค่าเพิ่มจะต้องทำกระดาษทำการนะครับให้เห็นชัดเจน นะว่ามันแตกต่างกันเรื่องอะไรและรายจ่ายหลายๆรายจ่าย มักจะพิสูจน์ไม่ได้ว่าผู้รับเป็นใคร ฉะนั้นนี่คือความเสี่ยง นะครับและเมื่อถูกประเมินแล้วเนี่ยปรากฏว่าทำกำไรต่ำเกินไป นะเกณฑ์สรรพากรอาจจะอยู่ที่ 5-15% หรือ 20% แต่เราทำขาดทุน หรือเราทำกำไรต่ำเกินไปอันนี้ก็อยู่ในความเสี่ยงแต่ถ้าเกิดว่าเราขาดทุนจริงๆ นะครับเราก็จัดเตรียมเอกสารให้ครบถ้วนนะครับเพื่อชี้แจงและที่มีคนฝากคำถามไว้นะครับว่า อาจารย์เวลารับงานก่อสร้างเนี่ย นะครับสมมุติว่า รับเหมาไว้10ล้านบาท มีในสัญญาเนี่ยบอกว่าจะแบ่งจ่ายจะเป็น10งวด นะเมื่องานผ่านไปแต่ละงวด 10% ก็คือซอยงวดกันเลย นะครับณวันแรกที่รับงานเนี่ยเขาจะมีการจ่ายเงินล่วงหน้านะครับให้กับผู้รับเหมาเพื่อตั้งแคมป์คนงานนะครับโดยมากผู้รับเหมาก็ได้มีทุนไม่เยอะฉะนั้นผู้ว่าจ้างนะครับเขาก็จะจ่ายเงินก้อนแรกมาให้ก่อน 10% ของมูลค่า นะครับผมยกตัวอย่างนะครับว่าถ้างานวันนี้เราได้รับมามูลค่า10ล้าน วันที่1มกราเนี่ยทำสัญญาจ้างกันเรียบร้อยก็ติดอากรเรียบร้อย นะครับและวันทำสัญญาเนี่ยผู้ว่าจ้างก็จ่ายเงินมาให้ล่วงหน้าเลย 10% ก็คือ1ล้านบาท ฉะนั้นวันที่เราได้รับเงิน1ล้านบาทเนี่ยหลายคนบอกเป็นเงินรับล่วงหน้า นะไม่เข้าใจว่านับล่วงหน้าปุ๊บเนี่ยจะต้องคิด นะภาษีมูลค่าเพิ่มทันทีเขาเรียกว่า tax point มันเกิดทันทีนะวันที่รับเงิน ฉะนั้นเมื่อรับเงิน1ล้านบาทคุณต้องเรียกเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มทันที 70,000 นะครับและฝั่งผู้จ่ายก็ต้องหักไว้ทันที 30,000 เพราะถือว่าไม่ว่าคุณจะเรียกอะไรนะครับแต่ในมุมสรรพากรเนี่ยเรียกว่าเงินค่าจ้างแล้ว นะแต่โดยมากแล้วในสัญญาก็บอกเงินรับล่วงหน้าก่อนนะตั้งแคมป์คนงานซื้อวัสดุพื้นฐานเสาเข็มอะไรพวกนี้นะ ฉะนั้นณวันแรกก็จะมีการรับผู้ว่าจ้างเนี่ยจ่ายเงินมา1ล้าน นะครับเราก็ออกบิลไป1ล้านกับ 70,000 vat แล้วก็โดนหักไป 3% 30,000 ฉะนั้น เราจะได้รับเงินมาจริงแค่1,40,000นะครับฉะนั้นหลายคนไปรับเงินที่ล้านเดียวเพราะไม่ออก VAT อันนี้ก็ผิดแล้วนะครับจุดความรับผิดเสียและพองวดที่1งวดที่2จนถึงงวดที่10เนี่ย นะครับเขาบอกว่าทุกครั้งที่ถึง 10% ก็จะเบิกงวดให้ 10% ฉะนั้นที่เหลืออีก9ล้านเนี่ยเขาก็จะจ่ายอีก10งวด นะก็งวดที่1ก็จ่ายไปแล้วก็หักเงินล่วงหน้าไปทีละ 10% 10% ไปเรื่อยๆนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นความเสี่ยงของธุรกิจรับเหมาก่อสร้างนะครับ